ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดู ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับแบบเคลื่อนที่ได้นะครับ อันนี้เราก็ เอามาทดสอบนะครับ ลองสูบน้ำ ในสระ นะครับ อยู่หลังบ้าน ก็ ลึกอยู่นะครับ ความลาดยาวไปนี่มันน่าจะประมาณสัก หกเจ็ด แปดเมตรเก้าเมตรนะครับ จากที่ตั้งนะครับ แล้วก็ องศานี่จะอยู่ประมาณ สี่สิบองศา สี่สิบองศานะครับความลาดชันนี่ประมาณสี่สิบองศา นะครับ ท่อดูดเนี่ยก็ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ท่อดูดหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้ว ท่อดูดหนึ่งนิ้วเหรอ หนึ่งนิ้ว ก็ออก ออกก็ออกหนึ่งนิ้วเหมือนกันครับ ออกออกหนึ่งนิ้วเหมือนกันครับ อันนี้เป็นชุด ปั๊มนะครับ ชุดปั๊ม ตอนแดดแดดตอนเช้านะครับวันนี้ ตัวนี้จะหลีได้ หลีได้นะครับ ปรับได้ แล้วก็จะมีมิเตอร์ วัด ด้วยนะครับว่าได้กี่ ลูกบาศก์เมตรนะครับวัดเป็นลูกบาศก์เมตรนะ ในตู้ก็จะมี ตอนนี้ ไฟอยู่ประมาณยังยังแรงไม่พอเท่าไหร่ครับไฟอยู่ที่ ยี่สิบเก้าโวลต์นะครับ ถ้าแดดแรงก็จะไฟแรงนะครับ ถ้าแดดแรงก็จะแรงนะครับ แค่เรายืนบังเนี่ยมันก็จะเงียบลงนะครับ นะครับ บังส่วนใดส่วนหนึ่ง แล้วถอยออกมาปุ๊บ นะครับมันจะแรงเลย ใช้พลังงานไฟฟ้า ก็ยังหาที่ค้ำเขามีที่ค้ำมาให้อยู่แต่แต่ ก็ต้องไปหาตัวตัวไม้ค้ำใหม่ นะครับ อันนี้เราก็เตรียมไว้สำหรับ กรณีที่ เราต้องใช้น้ำนะครับ อันนี้ก็สูบสระนี่ด้วยนะครับเราเอาน้ำรด ต้นไม้ในสวน สายเนี่ยหนึ่งนิ้วก็ยาวประมาณ น่าจะประมาณยี่สิบเมตรนะครับ หนึ่งนิ้วยี่สิบเมตร สวิตช์เปิดเปิดนะ นี่เปิดปิดเปิด ตัวเร่ง ก่อนหลักก็ประมาณนี้นะครับ